เป็นวันพฤหัสบดีที่ 3 เดือนตุลาคม 2567 คุณโยมวิทยา นามวงษ์ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมด้วยในโอกาสครบรอบ 45 ปีอาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมวิทยา นามวงษ์ ขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะภาละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุจากอายุ 45 ปี พอดีพอดีก็ขอให้ได้ ขั้นต่ำก็ 95 ปีเลยนะ ที่ให้พอนี้ไปมาได้ไปมาได้แล้วก็ 95 ปีแล้วก็เป็น 105 ปี ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่มนต์บุญเป็นดลบันดาลให้คุณโยมวิทยานามวงศ์ขอมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุก็มีสะพานบุญเข้ามาด้วยนางสาวภัทรา ปัทวีพัฒน์ รัตนาวารีกุล นำมาเป็นสะพานบุญด้วยวันเกิดวันที่ 13 เดือนมีนา 2522 นะอายุก็เท่ากันพอดีสาธุสาธุขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุ กรวดน้ำเดี๋ยวคุณโยมนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคะ ไม่มีนะพี่ตัวนี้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 คุณโยมตัวนี้
แต่มันหนักก็เลย
ใช่ใช่โอ้มันหนักอะตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้เลยสาธุสาธุ หยอดก่อนก็ได้หยอดก่อนก็ได้นะ โอ้ ตั้งใจตั้งใจนี่ไม่นานนะฝนตกไม่นานเท่าไหร่ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุสาธุคำคูณคำคูณ